อันยองยองสวัสดีทุกคนนะคะ ขอยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AjummasCH กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Onmyoji นั่นเองนะคะ วันนี้ก็มโนสกิลกันอีกแล้วนะคะ กับตัวใหม่ชิเกมิที่เข้ามาในเซิร์ฟจีนนะคะ เดี๋ยวก็เข้าเซิร์ฟของเรานะคะ น่าจะเป็นเดือนหน้าเนาะ เดือนนี้น่าจะเป็นใหญ่ ทากินะคะ เอออาจจะมากลางๆเดือนไม่ก็สิ้นเดือนนะ เออตัวนี้ก็น่าจะสิ้นเดือนหน้าเหมือนกันนะ ไปเรามาดูกันว่ารอบนี้นะคะจะมี skill เป็นอย่างไรนะคะ รอบนี้เป็นพี่บอสกระดูกนะคะ ชื่ออะไรนะ โอโดคุโระอะไรสักอย่างนั่นแหละนะคะ พี่โอโดนะบอสกระดูกเขาเป็นอะไรอ่ะเป็นเอ่อ เป็นสาใยฮิกังหรอ แต่เขาบอกว่ามันเป็นคู่พันธสัญญาอะไรกันก็ไม่รู้นะคะเออ แต่เราก็อนุมานป่ะตอนแรกดูในซีจีนะว่าเป็นพ่อลูก <laughs> พ่อลูกป่ะอ๋อหรอสรุปเป็นสาใช่ไหมไม่ใช่พ่อใช่ไหม งงมากอ่ะไปดูดีกว่านะคะว่า พี่บอสกระดูกกลายเป็น รูปร่างเป็นอะไรเขาเรียกว่าเป็นเป็นคนมันจะเป็นยังไงนะคะเออ ฮิกังกระดูกฮิกังเธอ คือถ้าไปอยู่เกมอื่นนี้ก็คือเป็นน่าจะเป็นแทงนะ อืม ก็เหมือนโครงกระดูกเลยเนาะ เอ้ย
朽ちたムクロに未だ炎が燃え盛る。
เหมือนอะไรเหมือนคุจิระอ่ะ โคตรเหมือน บอกว่าเป็น skin คุจิระก็เชื่อนะไอ้นี่ อ๋อมันกลายเป็นกระดูกไปครึ่งนึงแล้วหรอ ก็ส่งกับเป็นบอสกระดูกอุ้ยอยากให้บอสนางรำมาเลยอ่ะบอสยาย
愛に負け、桜花よりも鮮やかに咲く。この世にて万骨は皆我が手足。
โออีรันอ่ะ เหมือนตัวละคร
すまぬ。
Onmyoji อารีนา
この身はもはや口
ไม่เหมือนของเทนเบดเลย ทำเผื่อไว้เนาะ fighter ชัวร์นะคะ ส่วนออกมาเป็น mage จ้า อุ้ยมันกลายเป็นดอกที่กลางไปครึ่งหนึ่งแล้วเนาะ
戦場に立つ者と
ก็สวยนะก็เท่ดีแต่ก็โมเดลก็เดิมๆปะ
脳に雑念は
แต่เพลงประจำตัวพี่เขาเท่มากเลยนะ มันนึกมันนึกมันนึกว่าจะเป็นเพลงร็อกอุ้ย
執念の花は生死の狭間にこそ咲き誇る。
มีร่างร่างเป็นบอสกระดูกไว้อันนี้มาละ อ๋อวิ่งไปต่อย
花咲くところこそ
กระดูกกระดูกแบบนี้มันคุจิระมากเลยทุกคน
我が戦場なり。
โคตรจะคุจิระ
奴らを花野に葬り去れ。
มันใช่เลย สาม skill นะคะ สองไฟเหรอ วิเอามาเล่นคู่กันไหม
終焉の地にあらず。
มาแล้วเหรอคีมิกัง เลิศ อุ้ยสานฝันดีมิกังปะ
戦とは弔いの鐘なり。
เออ สวย อ่ะ เรามาดูกันนะคะ skill เหรอ ดูเริ่มๆเนาะนี่ มาดู skill กันนะคะ มีสาม skill เนาะ มีโจมตีปกตินะคะ skill สองแล้วก็ skill สามนะคะ ใช้สองลูกไฟหมดเลยนะคะ เออโอ้ยอันนี้ buff ฮิกังคืออะไรอ่ะ อันนี้คือ buff ของยางปะใช่ไหม แล้ว buff ดาบทองล่ะ จำไม่ได้แฮะว่าในฮิกังมีหรือเปล่านะคะ แต่ไม่เป็นไรว่าอ่ะมี buff ทองดอกฮิกังละกัน ตี จบ ไม่มีอะไรนะคะ ก็เดินฮิกังก็ไม่มีอะไรอ่ะมาดู skill สองนะคะ skill สองเป็นอ๋อเป็นประเภท buff พันธมิตรนะคะ เออ กดแล้วได้อะไร ก็ไม่ได้ turn นี่ <laughs> ได้อะไรอ่ะ มันมันอาจจะเป็น buff ดอกฮิกังก็ได้นะคะ โอ้หรือว่า buff ดาบทองนี่ก็ buff ของนางปะ น่าจะใช่นะทุกคนก็น่าจะ buff แหละนะคะ แค่นั้นเหรอ skill สองอ๋อ อ่ะ skill สามนะคะ โบกธง กินเลือดตัวเองนะคะ หักน่าไม่ใช่กินน่าจะเป็นเขาเรียกว่า เสียเลือดบางส่วนนะคะ เพื่อแปลงมาเป็นโล่เนาะนี่มันได้โล่ด้วยนะคะ เออ กินเยอะจังต้องหกหมื่นเลือดเท่าไหร่เนี่ย ตีเป้าเดี่ยวนะคะ สองฮิตนะคะ รู้สึกว่าฮิตสองจะแรงกว่าฮิตแรกปะ อืม skill hit ที่สองแรงกว่าฮิตแรกนะ แต่ก็เป็นเป้าเดี่ยวเนาะ เออ แค่นี้เหรอ หมดแล้วนะคะ เออ ทั้งหมดของเจ๊แกนะเรื่องนี้ก็ สาม skill เนาะสองไฟมี buff หนึ่งโจมตีหนึ่งเป้าเดี่ยว จะรอดไหมเนี่ย <laughs> ก็รอดู paper แล้วกันเนาะว่าจะรอดหรือเปล่านะคะ แต่เอามาเล่นกับฮิกังก็ดูดีเหมือนกันนะหรือเปล่าเขาทำออกมาเพื่อเล่นกับฮิกังไหม ถ้าเป็นทีมเฉพาะตัวเฉพาะก็ดีเหมือนกันนะฮิกังมันก็ ก็แก้ได้หลายทีมนะ แต่ส่วนใหญ่ก็โดนถอนโดนอะไรหรือไม่ก็อาจจะเป็นแบบ buff ตอนตัวที่ buff แบบจบ turn ปุ๊บก็ได้ turn เลยหรือเปล่า นี่ก็จะทำให้นางมุดได้ตลอดก็น่าจะเป็นตัวที่ป่วนอยู่นะคะ ข้อเสียของฮิกัน เอ พี คือมันออกมาแล้วแบบว่าสมมติเราตีใช่ไหมมันก็จะมุดไม่ทันมันก็ เขาเรียกว่ามันก็จะยืนจงโถงให้โดนตีตายก่อนนะ แต่ถ้ามันสามารถปล่อย skill เสร็จแล้วมันก็มุดกลับต่อได้ อันนี้ก็จะถือว่ามันจะเป็น loop เลยนะ ก็รอดูว่า พี่แกจะมา buff ในส่วนนี้หรือเปล่าเนี่ยก็รอดู paper เนาะ โอเคก็ประมาณนี้นะคะ ก็สุดหล่อสุดหล่อสุดเท่ ก็ดีนะคะฉันก็ชอบอยู่ทีมฮิกังจะชอบแบบฮิกังนะ ไม่รู้เหมือนกันมันดูซึ่งดีนะ แล้วก็เป็นอย่างนี้ก็ต้องเปิดให้ได้นะคะ เป็นตัวระดับ SSR ด้วยนะคะ ก็ต้องเปิดเนาะ เพราะว่าจะได้เอา rate การันตีด้วยนะคะ คิดว่าน่าจะเข้าเดือนหน้านะคะสำหรับพี่กระดูกนั่นเองนะ ชื่ออ่านยากใจชื่ออะไรนะ โอโดคุโระล่ะ คุโระนี่มันจะเป็นคุโรเซมินะ พูดทีไรก็จะเป็นคุโรเซมิตลอด โอเคเวลาบ๊ายบายน่าจะประมาณเท่านี้เนาะก็ไม่ค่อยมีอะไรให้เห็นนะ ก็เป็น skill ตีเดี่ยวนะคะ buff เพื่อนหนึ่งเป้าแล้วก็ตีเดี่ยวอะไรอย่างเงี้ยสองไฟด้วยก็แพ้โคโตฉ่ำเลยสองไฟ <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะคะสองไฟก็ประหยัดดีนะคะ เออโคโตก็เริ่มหายหน้าหายตาละช่วงนี้ แต่ก็เจออยู่นะ ไปละบ๊ายบายก็เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้าก็เราดูว่าจะเป็นตัวอะไรเนาะโอ้ถ้าบอสมาอย่างนี้ก็อยากให้บอสนางรำมาเนาะบอสนางรำก็สวยนะเออถ้ามาก็อยากให้เป็นตัวจริตจเลยหน่อย บอสโออิรัน ไปละบ๊ายบายทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ